สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่จ่องสะใภ้สกอตแลนด์นะเจ้า วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีทำสาคูข้าวโพดหวานแบบง่ายๆนะเจ้า แล้วก็มีเทคนิคพิเศษคือทำยังไงตอนที่ต้มเม็ดสาคูบ่ให้เม็ดสาคูจับกันเป็นก้อนนะเจ้า ไปรับชมกันเลยเจ้า
ส่วนผสมทั้งหมดนะเจ้า ก็จะใช้น้ำกะทิสองกระป๋องนะเจ้า แล้วก็เม็ดสาคูประมาณหนึ่งถ้วยตวงนะเจ้า เสร็จแล้วก็ตามด้วยข้าวโพดหวานต้มแล้วหนึ่งถ้วยตวง น้ำตาลใช้ประมาณสิบช้อนโต๊ะนะเจ้า แล้วก็ตามด้วยเกลือประมาณครึ่งช้อนชานะเจ้า
อันดับแรกเลยนะเจ้า เทคนิคง่ายๆก็คือ เราจะเอาเม็ดสาคูมาแช่กับน้ำเย็นไว้นะเจ้า นี่นะเจ้า เทคนิคง่ายๆเลย ที่บ่อยากให้เม็ดสาคูนี่ติดกันเป็นก้อนนะเจ้า เราก็เอาเม็ดสาคูนี่นะเจ้ามาแช่กับน้ำเย็นไว้นะเจ้า ประมาณห้าถึงสิบนาทีนะเจ้า เราแช่น้ำเย็นใส่น้ำให้ท่วมเม็ดสาคูแบบนี้เลยนะเจ้า แล้วก็คนให้ทั่วแบบนี้นะเจ้า ละไว้ห้าถึงสิบนาทีนะเจ้า หลังจากที่เราแช่ครบสิบนาทีแล้วนะเจ้า เราก็จะเอาเม็ดสาคูมากรองแบบนี้นะเจ้า กรองให้สะเด็ดน้ำก่อนนะเจ้า ก่อนที่เราจะเอาไปต้มนะเจ้า ใส่น้ำกะทิลงไปเลยนะเจ้า น้ำกะทินี่จะใช้ประมาณสอง สองกระปุก ใส่ลงไปเลย เพื่อความหวานแล้วก็ความมัน คนไปจนกว่ากะทิแตกมันนะเจ้า สีน่ากินมากครีม <laughs> ของโปรด ของโปรดคุณแม่ หลังจากที่น้ำกะทิของเราเริ่มแตกมันแล้วนะเจ้า เราก็จะใส่น้ำตาลลงไปเลยนะเจ้า น้ำตาลนี่ถ้าใครชอบหวานก็เพิ่มปริมาณขึ้นได้นะเจ้า แต่ แม่จะใช้ประมาณสิบช้อนโต๊ะก็เอาแล้วนะเจ้า เราก็คนไปนะเจ้า ให้กะทิแล้วก็น้ำตาลเข้ากันนะเจ้า คนไปจนน้ำตาลละลายเลยนะเจ้า พอกะทิเริ่มแตกมัน เราก็เบาไฟลงนะเจ้า บ่ต้องใช้ความร้อนแรงเกินนะเจ้า คนไปจนน้ำตาลละลายเลยนะเจ้า นี่นะเจ้า หลังจากที่น้ำตาลเริ่มละลายแล้วนะเจ้า เราก็จะเติมเกลือลงไปประมาณกึ่ง กึ่งช้อนชานะเจ้า บ่ใส่เยอะนะเจ้า หลังจากที่กะทิกับน้ำตาลละลาย เริ่มละ น้ำตาลเริ่มละลายแล้วนะเจ้า เราก็จะใส่เม็ดสาคูลงไปเลยนะเจ้า เม็ดสาคูที่เราอั่นกรองไว้นะเจ้า ให้สะเด็ดน้ำนะเจ้า ใส่ลงไปเลย นี่นะเจ้า เราก็เอาเม็ดสาคูลงไปใส่ เราก็พยายามคนเบาๆนะเจ้า บ่ดีคนแรงนะเจ้า เพื่อเม็ดสาคูจะได้บ่เละนะเจ้า เราก็ต้มไปสักประมาณห้านาทีนะเจ้า สามถึงห้านาทีจนกว่าเม็ดสาคูเริ่มสุกนะเจ้า ใช้ไฟเบาๆนะเจ้า บ่ดีใช้ไฟแรง หลังจากที่เราต้มผ่านไปห้านาทีนะเจ้า เม็ดสาคูของเราเริ่มสุกหมดแล้วนะเจ้า แม่ก็จะเติมเม็ดข้าวโพดลงไปนะเจ้า เม็ดข้าวโพดนี่ก็ใส่ตามชอบนะเจ้าเนาะ ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะ ใครชอบน้อยก็ใส่น้อยนะเจ้า นี่นะเจ้า หลังจากที่เราใส่ข้าวโพดไปแล้วนะเจ้า เราก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะเจ้า พยายามคนเบาๆ บ่ต้องคนแรงนะเจ้า นี่นะเจ้า ก็จะได้ประมาณนี้นะเจ้า สังเกตดูเม็ดสาคูของเรานะเจ้า จะบ่ติดกันเป็นก้อนนะเจ้า นี่คือเทคนิคง่ายๆนะเจ้า ตอนที่เราแจ่เม็ดสาคูกับน้ำเย็นไว้นี่นะเจ้า จะทำให้เม็ดสาคูสวยแล้วก็บ่ติดกันเป็นก้อนนะเจ้า
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า สาคูข้าวโพดหวานของเฮา เฮาก็ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะเจ้า เสร็จแล้วเฮาก็จะตักหัวกะทิราดนะเจ้า แล้วแต่นะเจ้าว่าใครชอบเยอะก็ราดไปเยอะ นี่นะเจ้า นี่คือส่วนหัวกะทิที่เราจะเอาไว้ราดนะเจ้า เรียบร้อยแล้วเจ้า นี่ก็คือหน้าตาสาคูข้าวโพดหวานของเฮานะเจ้า ก็จะได้ประมาณนี้นะเจ้า
ขอบคุณที่รับชมนะเจ้า และพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะเจ้า ฝากกดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube Channel ของแม่เตยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า